โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม GF7z นะ เราจะมาไต่ rank ไป Glorious กัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าซีซั่นนี้ผมจะไปได้ไหม แต่ตอนนี้ผมก็จะ 34 ดาวแล้วมั้ง นี่เลยใช้ Kriknak ไต่ rank เป็น jungle ที่โหดมากๆในตอนนี้ โอเค ผมจะเริ่มจาก buff blue นะครับ ชึบ โอเค ทีมนู้นมีดีแลกอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ เป็นตัวป่วนที่แบบ น่ารำคาญมากเลย โอเค จะฟาร์มเสร็จแล้ว จังหวะนี้ยีน่าแหลมๆมาแบบนี้น่าจะได้นะ เอาดิเพื่อน โอ้โห ไม่ทัน โทษ โทษ แล้วก็รับ wave ช่วยเพื่อนเลย ฟาร์มป่าเป็นตำแหน่งที่ต้องรวยนะครับ ถึงจะแบบ ไล่แกงและฆ่าได้ทุกตัว โอ้โห จังหวะนี้ผมช้าไปหน่อย ล่างสอง อย่างนี้น่าจะมังกรได้นะ ไป ตีไปครับ ช่วยกันตีเร็วๆ ดีแลกกลาง ulti อย่างนี้ อย่าเพิ่งตีครับ เดี๋ยวโดน ulti ดีแลก ยิงลัด อ๋อ โอเค เอามาก่อนเลย ไม่โดน ฟึบฟึบ ทีเดียว ทีเดียว โอเค เฮ้ย คิวเลนมา ต้องวัดและ ต้องแลก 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 โอ้โห ตาย กดเลยครับ จังหวะหัวร้อนนะ จังหวะนี้ <laughs> อย่าไปสนใจครับผม เกิดมีทั้งสองครั้ง ใช้ให้คุ้ม มางี้ ได้หมดแล้วเนี่ย ได้หมดแล้วเนี่ย ไหวแล้วเนี่ย โอ้โห ยืน3ตัว โอเค double kill น่าจะได้ triple kill รอเลย อย่างนี้เขาเข้าพลาดนะครับ กลับมาฟาร์มต่อครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนมาเว็บก่อนก็ได้ เอาโอเคเพื่อนไม่เอาเอาเลยแล้วกัน ได้เนี่ยได้เนี่ย ชิวเลนน่าจะได้นะครับผมเนี่ยจังหวะนี้ โอเคปล่อยนี้ไป ตอนนี้เราสามารถบวกค่าได้ทุกตัวเลยนะ ดูจากเวลและการเงิน นำแบบเยอะมากอะ โอเคแท็ก creep เลนไปเรื่อยครับ เราค่อยรวย แท็ก creep ฟาร์มแท็ก creep ฟาร์มถ้ามีโอกาสได้ฆ่าก็ฆ่า อะไรประมาณนี้นะเล่น jungle ไม่ต้องรีบร้อนครับถ้าแบบสู้ไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องเอา โอเคบนน่าจะมีประเด็นใช่ไหมนะ ผมอยากได้ล่างนะอยากได้ยีน่านะ โอเคน่าจะโหไม่ ว่าวอีกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะรีบไปบนละ แต่ขอเว็บกลางก่อนแล้วกัน เอายีน่าตายนะแบบนี้ตายนะตายนะ ตายนะ กูเนี่ยตายเองโอ้ไม่ตาย เกือบโอ้โหฟอเรนฟอเรนยังไง โอ้ผมน่าจะไปช่วยฟอเรนจังหวะนี้ถ้าผมไปได้หมดแล้วเนี่ย เสียดายว่ะโทษทีเพื่อน กลับมาฟาร์มต่อครับถ้า ไม่มีอะไรทำ ถ้าแบบเหลือคลิปนี้กลับมาฟาร์มต่อเลยโอเคจังหวะนี้ต้องมังกร ทีมเขาตายสอง ให้เพื่อนรวยบ้างครับ รวยคนเดียวไม่ชนะหรอก การเงินตอนนี้ผมก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ สามารถ burst damage ตายได้ ในชุดเดียวเลย โอเคโจ๊กสวยครับ ขอ wave กลางด้วย โอเค ป้อมได้ไหมเนี่ย ซีเนียลมา คิวเลนคิวเลนโอ้โหไม่โดน เขาซิกแซกว่ะ ไม่เป็นไร เยน่าจังหวะนี้น่าจะตายนะครับ มาอย่างนี้โอเคโหซีเนียลลง ซีเนียลลงตลอดเลย แต่ก็ได้ป้อมก็คุ้มอยู่ โอเค โอเคได้บูเคนแล้ว สอง skill คลิปเกือบตายแล้วนะขนาดของแค่นี้ เอาให้หมดครับเอาให้หมดเอาให้หมดทุกอย่าง อ๋อจังหวะนี้ฆ่าได้เนี่ยปิดเลยเพื่อน โอเคสลิมก่อนแล้วกัน ชูเลนโอ้โหโดนไปโอ้โหสลิมแข็งยังไงก็ตายเทนตันสวยอย่างนี้โอเค หลอมๆเลยครับหลอมๆ <laughs> โอเค ป้อมกลางน่าจะแหกโอ้โหมาอีกแล้วยังไงก็แตกครับผมหนีกันไม่ได้ เปิดคลองเลยดีกว่าไป <laughs> ไปนี้สบายใจหน่อย <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้ผมรวยมากเลยนะ ถ้าเกมเรานำแบบนี้เราไม่ต้องรีบก็ได้ครับใจเย็นๆรอเขาพลาดก็ได้ หรือถ้าเขาแบบอยากจะบวกกับเราอย่างนี้นะเรา สบายเลยอะ โอเค อ้าวมาไงมาไง หลงป่าเหรอ โอ้โหยีน่า โหย นัดทีเดียว ตายไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย ไป มางี้น่าจะได้นะถ้าเข้า บินขู่ไปก่อนครับ โอเคคลิปกลางมาก็เอากลาง เอาสลิมสลิมโอ้โหไม่โดน หอกหอกโอ้โหหลบแบบดิจิตอล โอเค กลับมาฟาร์มเอาคลิปก่อน ถ้าขึ้นบ้านไม่ได้เราก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืนนะครับ ถ้าฝืนไปเดี๋ยวเราอาจจะแบบโดนสวนได้นะ โอเคกลับไปฟาร์มต่อครับผม เรารอ dark เกิดก่อนก็ได้นะ โอเค dark เลยครับผม ชิ้นสุดท้ายผมจะเอาเป็นตายเกินนะ ฟเลตทูดไม่ต้องแล้ว โอเค เราจะเอามังกรไปปล่อยบนนะครับ เพราะว่าป้อมบนยังเหลือป้อมอีกป้อมหนึ่ง ปล่อยไปเลย ปล่อยแถวๆนี้ไปแหละ เอาเอ้ย เน็ต โอเค ช่วงนี้ 3BB เป็นหาเหวอะไรก็ไม่รู้ หลุดบ่อยชิบหาย โอ้โห โดนเน้นๆ ซีเนียลได้เนี่ย เรียบร้อยไหมล่ะ โห โดนหอกว่ะ โอเค ไม่เป็นไร ดีที่ผมมีไอ้หมัดนะครับ โอเค จังหวะนี้สลิมตายไปหนึ่ง คิวเลนอ้อมหลัง ยังไง จะเข้าตัวไหนเข้าผม โอเค ยังไงก็ฆ่าผมตาย โอ้โห ซีเนียลลง ถึกจัด ถึกจัด แต่ก็รอด ไม่เป็นไร เอาไปอีกทีนึง ผมมีตายเกิดห้าวเลยครับผม เดินห้าวได้ ไม่ต้องกลัวตาย <laughs> โอเค อย่างนี้จบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว ยีน่าถือเหรอ โอ้โห ผมโดนอะไรวะเนี่ย โดนสลิมซอย ตีดูเลือดไปครับผม ยังไง โอเค จบบ้านไปเลยแล้วกัน ถ้าเขาไม่ออกบ้านก็จบไปเลยครับผม จบพอดี โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ